เราต้องยอมรับค่ะว่าตอนนี้เนี่ย อาสาสมัครนอกระบบเพจต่างๆที่วิ่งเอาเครื่องออกซิเจนทั้งคืนให้ผู้ป่วยนะคะไม่ได้มีความรู้ความ อะไรเลยไม่ได้เป็นบุคลากรสาธารณสุขเพจเส้นได้อีจันเราต้องรอดมูลนิธิกระจกเงาพวกนี้เนี่ยไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลหรือใดๆนะคะเป็นเอกชนอาสาแล้วก็บริจาคกันเอาเอง อยากให้ท่าน เข้าใจนิดหนึ่งว่า Pfizer ล็อตเนี้ยไม่ใช่แค่วัคซีนที่ดีที่จะเสริมเกราะป้องกันให้กับบุคลากรด่านหน้าทั้งในและนอกระบบนะคะ แต่มันยังคือเป็นขวัญและกำลังใจ ที่จะให้ทำงานต่อไป อยากให้พวกท่าน ลองเล่นๆก็ได้ค่ะท่านลองใส่ชุด PPE นั่งอยู่3ชั่วโมง นอกห้องแอร์หรือในห้องแอร์ก็ได้ท่านจะทราบว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยใส่ชุด PPE ทำงานกันเนี่ย เพื่อสู้กับโรคระบาดเนี่ยนี่เราอยู่ในสงครามโรคระบาด นายพลทหารด่านหน้าคือบุคลากรทางการแพทย์และอาสาต่างๆถ้าท่านใส่สัก3ชั่วโมงแล้วลงหน้างานท่านจะเข้าใจว่าเหงื่อหยดลงไปผ่านไปถึงพื้นเลยเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะอยากจะให้ท่านเห็นใจ ด่านหน้าเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจมันไม่ใช่แค่วัคซีนแต่มันเป็น คือที่ฉีดไปเนี่ยบางคนก็อาจจะภูมิขึ้นหรือไม่ขึ้นขึ้นอยู่กับผลการศึกษานะคะแต่อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นน้ำหยดลงบน สิ่งที่แห้งแล้งและเหมือนทะเลทรายน้ำหยดเดียวขอเถอะค่ะท่านเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจจริงๆค่ะขอเสริมอีกนิดนึงนะคะในเรื่องดราม่าที่มี แชร์สนั่นเลยในโลกออนไลน์นะคะเรื่องของที่มีทหาร ได้ฉีดวัคซีน Pfizer ซึ่งก็เป็นข้อเท็จจริงเป็นที่ประจักษ์แล้วนะคะ ของโรงพยาบาลทหารศรีสองรักจังหวัดเลยซึ่งก็ตามข่าวประชาสัมพันธ์ของจังหวัดเลยนะคะท่านผู้ว่าจังหวัดก็เพิ่งเปิด ปรับปรุงพื้นที่โรงพยาบาลสนามวันที่29กรกฎาคม พอวันที่30กรกฎาคม Pfizer มาถึง วันที่6สิงหา ปรากฏภาพ มี ทหารซึ่งระบุว่าด่านหน้า ได้ฉีดนะคะ อยากให้ท่านลองไปดูโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ ที่เขารับผู้ป่วยโควิดเนี่ยเป็นเวลาหลายเดือนมาก โอดครวญซึ่งก็ขอบพระคุณท่านนะคะ ที่ให้โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์เป็น 100% เพราะว่าเขาทำงานหนักกันมากจริงๆโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดและเป็นโรงเรียนแพทย์ ในอีสาน มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ยังได้รับ Pfizer แค่ 60% โรงพยาบาลแดงแจ๋ ปัตตานีนะคะได้รับ Pfizer 50% ต้องจับฉลาก แล้วท่านคิดว่าอีก 40% เนี่ยหัวใจมันตกไปตาตุ่มไหมคะ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ด่านหน้าจริงๆได้เจอจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ย พื้นที่สีแดงเข้มเนี่ย ต้องกระจาย Pfizer ตัวเนี้ยล็อตเนี้ยไปให้เขาก่อนอย่างทั่วถึงอันนี้คืออยากจะฝากกับ การเปิดเผยข้อมูลของ3กลุ่มที่ท่านได้ออกแถลงนะคะว่า <coughs> การจัดสรร Pfizer ล็อตนี้ 150,000 โดสสำหรับ ผู้อาศัยชาวต่างชาติและผู้จะเดินทางไปต่างประเทศอยากให้ท่านระบุด้วยค่ะว่าประเทศใดและจำเป็นอย่างไรนะคะเพราะตรงนี้เนี่ยจะมีความคลุมเครือค่อนข้างมากถ้าเราไม่ทำให้มันชัดเจนเพื่อเป็นความชัดเจนของกระทรวงสาธารณสุขและท่านรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะอันที่สองคือ 40,000 โดสที่ ระบุไว้ว่าเอาไว้ต่อต้านการระบาด ที่เราทำอยู่นี่คือถ้าหมอเข้าใจไม่ผิดคือมันก็คือการต่อต้านการระบาดอยู่แล้วนะคะดังนั้นอยากให้ท่านชี้แจงเรื่อง 40,000 โดสสำหรับการต่อต้านการระบาดว่าเอาไปใช้ทำอะไรที่ไหนอย่างไร 5,000 โดสในเรื่องของการวิจัยล็อตนี้เนี่ยอเมริกาบริจาคเรามา เพื่อให้ไปถึง บุคคลที่เสี่ยงสูงและเปราะบางและมาในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันไม่ฉุกเฉินมันก็ไม่ควรที่จะใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะขอบคุณค่ะ ขอเสริม3หัวข้อนะคะท่านโอภาส สิ่งที่อาจารย์พูดมาถูกต้องค่ะคือ Pfizer เนี่ยเปิดปุ๊บต้องฉีดให้หมดภายใน2ชั่วโมงแต่หมอเชื่อว่าถ้าท่าน ไม่มีครบไม่มีคน6คนในการฉีด Pfizer ท่านแค่ประกาศในเว็บใดๆก็ได้ท่านจะมีคนต่อคิวไปฉีดเลยค่ะไม่ต้องห่วงเรื่องมันหมดอายุหรือว่าเสื่อมสภาพหรือว่าจะไม่มีคนฉีดนะคะ3หัวข้อหลักๆนะคะที่จะสรุปนะคะ ท่านรองปลัดได้ชี้แจงว่าโอเค 40,000 โดสสำหรับการต่อต้านการระบาด ลงมาเป็น 3,450 โดสเพื่อภาคใต้ในสายพันธุ์เบต้าโอเคอันนี้รับได้อันนี้เข้าใจนะคะอันที่2คือ 150,000 โดสที่หมอพยายามที่จะ ขอให้มันชัดเจนว่าต่างประเทศที่ต้องฉีด Pfizer ประเทศไหนใคร อาชีพไหนจำเป็นอย่างไรนะคะและสิ่งที่อาจารย์ทศพรได้บอกก็คือว่าอันนี้สำคัญมากการเปิดเผยรายชื่อเนี่ย ท่านทำเป็นเหมือน consent form เลยค่ะว่า คนที่ฉีด Pfizer ที่เป็นด่านหน้าจริงๆยินยอมให้เปิดเผยรายชื่อหรือไม่ถ้าไม่ยินยอมท่านเขียนไปเลยค่ะว่าวัคซีนเข็มที่ล็อตที่จังหวัดนี้ ไม่ยินยอมก็คือไม่ยินยอมแต่หมอเชื่อว่าด่านหน้าเนี่ยจะยินยอมแต่ถ้าไม่ยินยอมเนี่ยก็ต้องมี เว็บไซต์หรืออะไรที่ออนไลน์ที่เปิดเผยได้ว่า อันเนี้ย ฉีดไปให้ใครและควรจะมีที่รับร้องเรียนในเว็บไซต์เดียวกันนะคะว่าเราเป็นด่านหน้านะทำไมยังไม่ได้ฉีดลงชื่ออันนี้จะทำให้ท่านน่ะได้เข้าถึงกลุ่มตกหล่นได้ทั้งหมดเลยนะคะเปิดเผยทั้งรายชื่อที่ได้ฉีดและรายชื่อด่านหน้าที่ไม่ได้ฉีดถ้าเขามาลงชื่อเองว่าเขาเป็นด่านหน้าแล้วเขาไม่ได้ฉีดนั่นก็คือต้องเป็นด่านหน้าตัวจริงท่านตรวจสอบได้นะคะเพราะคงไม่มีใครที่ไม่ใช่ด่านหน้าแล้วไปลงชื่อถูกไหมคะ ถ้าสมมุติว่าอีกเรื่องหนึ่งของ Pfizer เนี่ยนะคะ อาสาสมัครเนี่ยที่เป็นภาคเอกชนและอยู่นอกระบบอันนี้หมอเน้นย้ำเลยนะคะว่าในระบบเนี่ยเราก็เห็นละทั้งโรงพยาบาลขอนแก่นโรงพยาบาลใดๆที่อาจารย์ทศพรเนี่ยได้ยกตัวอย่างขึ้นมาเป็นส่วนเล็กน้อยนะคะอยากให้ท่านลงไปคุยกับท่านปลัดเขาเรียกท่านผู้ว่าจังหวัดหรือท่านที่มีความรับผิดชอบในจังหวัดนั้นว่าจริงๆแล้วโรงพยาบาลที่เป็นด่านหน้าจริงๆเลยเนี่ยเขาได้ฉีดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะรวมถึงอาสาสมัครที่วิ่งเป็นอาสาสมัครเพจหลักเช่นไทยรัฐนิวโชว์เส้นได้เราต้องรอด นะคะอีจันมูลนิธิกระจกเงาพวกนี้วิ่งใส่ชุด PPE รับคนไข้เมื่อวานนี้หมอไปออกรายการเจอผู้ก่อตั้งเพจเส้นได้เขาก็บอกว่าเขายังไม่ได้เจอเพจเราต้องรอดทั้งหน่วย EMT ก็คือ Emergency Medical Team ก็คือยังไม่มีใครได้นะคะอันนี้ขอเรียนท่านว่าตรงนี้ตกหล่นก็จะเป็นการช่วยๆกันนะคะว่าตรงไหนตกหล่นนะคะ อันที่สองนะคะที่สำคัญมาก เรียนอาจารย์โอภาสนะคะแล้วก็เรียนท่านอนุทินเรียนทุกคนที่ มีอำนาจในจุดนี้นะคะ อยากจะบอกว่าพอ Pfizer ล็อตนี้เข้ามาเนี่ยเราเห็นปัญหาแล้วว่าซีโนแวคแอสตราเรา booster แอสตราเราไขว้วัคซีนไป2นะคะก็คือinactivated วัคซีนหรือว่าเชื้อตายไปไขว้กับ viral vector คือ AstraZeneca แล้วพอ Pfizer ซึ่งเป็น mRNA มาเนี่ยเราเจอว่า ปัญหาซึ่งเชื้อเนี่ยกลายพันธุ์อยู่แล้วค่ะท่านแน่นอนเพราะมันเป็น mRNA ไวรัสโคโรนาไวรัสมันกลายพันธุ์อยู่แล้วปีหน้ามันมีแน่นอนเดลต้าเดลต้าเอฟซิลอนเดลต้าพลัสเบต้ามาแล้วต่อไปต้องมีโคล่าแพนด้าต้องมาอาจารย์คือเราไม่รู้ว่าจะระบาดจากจีนกลับมาอีกไหมหรืออะไรฉะนั้นเนี่ยยังไงวัคซีนสูตรไขว้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องไขว้อยู่แล้วในโลกนี้เขาไขว้กันเยอะแต่ว่าท่านต้องลองสังเกตดูนะคะว่าเขาไขว้แล้วจบด้วย mRNA ทุกคนมีเราชาติแรกที่จบด้วย viral vector แล้วถ้าสายกลายพันธุ์มาอีก ซีโนแวคแอสตราเซเนกาเอาอยู่ไหมอันนี้คือคำถามและการ mix วัคซีน3ชนิดหรือ even ถ้า protein subunit วัคซีนอันนี้ต้องเรียนท่านอนุทินนะคะ ท่านอนุทิน โนวาแว็กซ์หรือว่าโปรตีน subunit วัคซีนเนี่ยเป็นวัคซีนเทคโนโลยีไม่ใหม่เหมือน mRNA แล้วทั้งโลกนี้เป็นความหวังที่จะได้เข็มนี้เป็นเข็ม booster รบกวนไม่ใช่รบกวนค่ะขอเรียกร้องขอร้องขอเลยค่ะท่านร้องขอด้วยชีวิตเลยค่ะท่าน ขอให้ท่าน deal Novavax Thailand เข้ามาเลยนะคะท่านถ้าเราตก ไม่มีวัคซีนตกขบวนเหมือน Pfizer หรือโมเดอร์นาเนี่ยเราจะกลายเป็นผสมหมดเลยทั้งซีโนแวคแอสตราเซเนกาโมเดอร์นา Pfizer และโนวาแวคซึ่งเราไม่รู้เลยว่าผลกระทบระยะยาวมันเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่งที่จะเรียนนะคะท่าน ตามหลักภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งเราปกครองระบอบประชาธิปไตย ประชาชนต้องเลือก ยี่ห้อวัคซีนได้ ในเมื่อเราทานข้าวเรายังเลือกร้านอาหารได้ ยานี้ถ้าท่านต้องการให้สูตรไขว้ซิโนแวคแอสตราเซเนกา ท่านออกมาเอา paper ผลวิจัยมาให้ประชาชนเชื่อค่ะว่าสูตรนี้มันดีแต่ถ้าเขาได้ซิโนแวคไปแล้วเขาอยากได้ซิโนแวคอีกเขาควรจะเลือกได้ เขาต้องเลือกได้ค่ะอาจารย์ เขาต้องเลือกได้ค่ะอาจารย์ว่าเขาจะได้แอสตราแอสตราซิโนแวคซิโนแวคหรือซิโนแวคแอสตรารวมถึงการบ่งบอกผลดีและผลเสียจากที่ท่านวิจัยนะคะการบังคับให้ทุกคนรับวัคซีนสูตรนี้ หมอเห็นว่ามันไม่ใช่ประชาธิปไตยและแค่ human rights หรือว่า กฎแห่ง ความเป็นมนุษย์มันก็ควรจะเลือกได้นะคะว่าเขาจากซิโนแวคแอสตราฉีดไข้แล้วภูมิขึ้นสูงขอให้ท่านรณรงค์ตรวจภูมิค่ะ โดยเฉพาะด่านหน้าที่บอกว่าได้แอสตราเซเนกาไปแล้ว2เข็มภูมิขึ้นสูงอยากให้ท่านรณรงค์การตรวจ neutralizing antibody ให้กับด่านหน้าเพื่อที่จะเขารู้ว่าเลยว่าภูมิของเขาสูงเท่าไหร่และกันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะการที่บอกว่าฉีดแอสตรา boost ไปแล้วเนี่ยภูมิน่าจะสูงพอความน่าจะ ไม่สามารถใช้กับด่านหน้าตอนนี้ได้เพราะต้องเรียนท่านทราบเลยค่ะด่านหน้าติดเชื้อกักตัวและลาออกเยอะมากนะคะทำไมถึงลาออกเนื่องจากว่า เขาอาจจะได้รับวัคซีนหรือว่าได้รับแอสตราเป็นเข็มกระตุ้นแต่ครอบครัวเขาไม่ได้บางคนมีลูกเล็กบางคนมีคุณพ่อคุณแม่แก่ชรา ถ้าเป็นเราเราจะเสี่ยงไหมกับการที่เอาตัวเองไปเป็นตัวแพร่เชื้อให้กับครอบครัวอันนี้ก็อยากจะขอเรียกร้องอย่างหนึ่งนะคะสำหรับ บุคลากรทางด่านหน้าที่ได้รับฉีดแอสตราเซเนกาไปโดยที่ไม่ทราบว่าการฉีดแอสตราเซเนกาเนี่ย จะทำให้ไม่ได้รับ Pfizer สิทธิ์นี้ควรจะเป็นสิทธิ์ของครอบครัวเขาหนึ่งคนถ้าเกิดสมมุติว่าคุณนับบุคลากรด่านหน้าอย่างที่หมอเรียนให้ท่านทราบว่า Pfizer ล็อตนี้ไม่เป็นเพียงแต่เกราะที่ท่านจะเสริมให้ด่านหน้าไปรบแต่มันยังเป็นขวัญและกำลังใจให้และเพื่อความโปร่งใสนะคะเพราะตอนนี้ข้อการตั้งข้อสงสัยในสังคมก็คือว่าการเอา boost อันนี้ สงสัยในสังคมนะคะ มีความเคลือบแคลงสงสัยมากว่าการ boost แอสตราเซเนกาให้กับด่านหน้า กลุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยเพื่อการกัน Pfizer ให้กับคนอื่นหรือไม่อันนี้คือสังคมสงสัยดังนั้นการทำให้โปร่งใสก็คือสิทธิ์ Pfizer ของคุณก็ยังเป็นของคุณแต่คุณสามารถเปลี่ยนถ่ายอันนี้หมอเข้าใจว่าการจะซีโนแวคแอสตราและ Pfizer เลยเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ มันอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่ จะต้องทำตอนนี้แต่ประเด็นคือว่ายังไงคะท่านซีโนแวคแอสตราถ้าเกิดสายพันธุ์กลายพันธุ์ขึ้นมามันก็ต้องเป็น mRNA หรือโนวาแวคอยากให้ท่านกลับไปพิจารณาวัคซีนสูตรไขว้ให้กับประชาชนคนไทยทุกคนว่าเหมาะสมหรือไม่และประชาชนควรจะเลือกยี่ห้อวัคซีนได้ไหมตามหลักประชาธิปไตยสากลนะคะ ข้อที่2ในการที่มีนักศึกษานะคะจะออกไปเรียนต่อที่ประเทศไอร์แลนด์ก็คือเป็นประเทศเครือสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษ เขาไม่สามารถทำวัคซีนพาสปอร์ตที่จะเข้าประเทศไอร์แลนด์ได้ เนื่องจากสยามไบโอไซน์ผลิตแอสตราเซเนกาแต่ WHO หรือ EMA ซึ่งก็เป็น เขาเรียกว่า ตัววัดคุณภาพคล้ายๆอย.โลกคล้ายๆอย.ยุโรป ไม่รับ วัคซีนล็อต A แอสตราเซเนกาที่ผลิตจากสยามไบโอไซน์ประเทศไทยอันนี้เรียนท่านตรวจสอบนิดนึงนะคะว่าเอกสารของสยามไบโอไซน์ไปถึงไหนกับการรับรองของ WHO หรือว่ากลุ่มของยุโรปนะคะเพราะว่ามันเป็นวัคซีนหลักแห่งชาติดังนั้นเนี่ยการที่วัคซีนหลักแห่งชาติแล้วเราเดินทางไม่ได้มันก็จะไปขัดแย้งกับสิ่งที่ท่านพูดว่า ความจำเป็นในการเดินทางไปต่างประเทศ วัคซีนของเราวัคซีนของชาติไม่สามารถทำวัคซีนพาสปอร์ตเข้ายุโรปได้อันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องทำให้เกิดความโปร่งใสและอยากจะขอร้องท่านอีกนิดนึงว่าเอกสารวัคซีน อยากจะขอท่านชี้แจงว่าทำไมเปิดไม่ได้ เพราะว่าชีวิตของประชาชนทั้งหมดเนี่ยแขวนไว้กับ แผนการนำเข้าจัดการวัคซีนท่านอนุทินสัญญากับหนูแล้วนะคะ ถ้าไตรมาส 4 Pfizer ไม่มา 32.5 ล้านโดสหนูมาหาท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อันนั้นเป็นไปตามสัญญา ถ้าผมเป็นคนผลิตวัคซีนเองเนี่ย ผมสัญญากันได้ เราเซ็นสัญญาไปแล้วเราจ่ายไปแล้ว
แต่ท่านสัญญาท่านเมื่อกี้ท่านบอกว่าท่านสัญญาแล้ว
แต่ถ้า Pfizer ไม่ส่งมาไตรมาส 4 32.5 เราก็ต้องฟ้อง เรียกร้องค่าเสียหายจากไฟเซอร์
ท่านต้องฟ้องนะคะเพราะทำให้ท่านเสียหายนะคะ
ซึ่งเราก็ฟ้องแต่มันก็บอกว่า ในสัญญามันก็บอกว่า ฟ้องได้แต่ว่าชนะเปล่าไม่รู้ เพราะว่าสัญญามันเป็นอย่างนั้นใช่แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเราทำตามสัญญาปฏิบัติ
ชนะหรือเปล่าไม่ซีเรียสค่ะ ท่านฟ้องแน่ๆตอนนี้ธรรมศาสตร์ออกมาบอกว่าได้ 100% แล้วต้องขอบคุณท่านมากๆแต่ยังเหลืออีกหลายโรงพยาบาลมากๆที่ได้แค่ 50-60% ค่ะอันนี้ขอฝากท่านแล้วก็ขอฝากท่าน3อย่างที่ตอนนี้เร่งที่สุด1โรคไตค่ะโรคไตจะไม่ตายจากโควิดนะคะจะตายจากโรคไตแล้วค่ะฟอกไต3วันต่อ1ครั้งตอนนี้ผู้ป่วยโควิดและโรคไตไม่มีที่ฟอกไต หนักมากนะคะเฉพาะหมอคนเดียวเนี่ยอยู่ในมืออยู่ประมาณ20คนที่ไม่มีที่ลงอันนี้โรคไตอันที่2คนที่ใกล้คลอดนะคะแล้วก็อันที่3ที่ตอนนี้ประชาชนหวาดกลัวมากเพราะมีข่าวออกมาขอให้ท่านทำให้โปร่งใสคือเรื่องการขาดแคลนของยาฟาวิพิราเวียค่ะ สรุปนะคะหนูขอสรุป4ประเด็นของทางหนูนะคะเดี๋ยวให้น้องสรุปกับอาจารย์สรุปอย่างแรกนะคะขอให้ท่านทบทวนการ บังคับฉีดทุกคนที่อายุต่ำกว่า60ไม่ใช่กลุ่มเปราะบางบังคับฉีดสูตรซีโนแวคแอสตราเซเนกานะคะอยากให้มีตัวเลือกให้ประชาชนเลือกได้ท่านสามารถออกผลวิจัยให้ประชาชนเชื่อได้ว่าสูตรนี้ดีแต่ประชาชนควรจะสามารถตัดสินใจเองได้ข้อที่2นะคะเอกสารของบริษัทสยามเวลไซน์ที่ยื่นต่อ WHO เพื่อรับรองแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยนะคะเนื่องจากเป็นวัคซีนหลักแห่งชาติตามที่ท่านอนุทินได้กล่าวไว้นะคะ อันที่3ก็คือการ หมออยากจะเรียกร้องให้มีเว็บไซต์หนึ่งเลยสำหรับ Pfizer ล็อตนี้เนื่องจาก Pfizer ล็อตนี้เนี่ยคลุมเครือและทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงอันนี้อยากจะ เข้ามาช่วย ท่านอย่างแรกที่ช่วยได้ก็คือช่วยให้โปร่งใสมากขึ้นท่านอาจจะโปร่งใสอยู่แล้วเพียงแต่ประชาชนเข้าใจผิดหรืออย่างไรถ้ามีเว็บไซต์ที่ ใครฉีดบ้างใครที่เป็นด่านหน้ายังไม่ได้ฉีดลงชื่อในเว็บไซต์นี้เลย อย่างนี้มันจะง่ายแล้วก็โปร่งใสมากกว่านะคะแล้วก็เรื่องของยาฟาวิพิราเวียที่ท่านปลัดได้กล่าวแล้วก็ mRNA วัคซีนหรือว่า Pfizer ที่ท่านอนุทินได้กล่าวนะคะก็ ทางเราก็ขอบคุณมากนะคะที่ ทำให้ประชาชนเชื่อมั่นเพราะประชาชนเนี่ยพร้อมจะเชื่อท่านอยู่แล้วค่ะแล้วก็พร้อมจะฟังท่านอยู่แล้วที่เขาไปฟังข่าวอื่นอาจจะเป็นเพราะว่า ความเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือว่าการออกมาบอกข้อมูลคลาดเคลื่อนถ้าท่านคิดว่าประชาชนเข้าใจไม่ได้ไม่เข้าใจหรือประชาชนเข้าใจผิดท่านส่งใครก็ได้นะคะมาเอาข้อมูลให้หนูเดี๋ยวหนูจะบอกประชาชนเองค่ะ